สวัสดีครับพบกับผม BU Homeservice ครับซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายครับวันนี้ ผมอยู่กับ ลูกค้านะครับ งานหลังคารั่วนะครับ ช่างมีการทำการซ่อมแล้วก็อุดหัวสกรูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยหลักแล้วนะครับทาวน์เฮาส์ก็จะไม่น่ามีปัญหาอะไรมากครับแต่วันนี้หลังจากที่ซ่อมไปแล้วอุดไปแล้วช่างลงเคมีกันซึมลงเป็นอะคริลิกกันซึมแต่ยังพบปัญหาการรั่วอยู่เพราะอะไรครับเดี๋ยวผมอธิบายลูกค้าอย่างนี้ครับว่า ตามที่ผมเคยกล่าวนะครับว่าอะคริลิกกันซึมนะครับ ที่มีอยู่นะครับจากการทดลองของเราก็คือไม่สามารถแก้ปัญหาการรั่วซึมได้ 100% แม้ว่าในการ test นั้นนะครับผู้ผลิตอาจจะใช้ทาเป็นกระดาษหรือกล่องกระดาษแล้วจัดการขังน้ำให้เห็นว่าเคมีของตนนั้นน่ะ กันซึมได้จริงนะครับแต่ในทางปฏิบัติจริงแล้วนะครับ วัสดุที่ใช้ทาพื้นผิวที่ใช้ทาไม่ได้เป็นเหมือนกระดาษนะครับไม่ได้เป็นเหมือนชิ้นงานที่เขาเอามาทำการเทสนะครับเพราะฉะนั้นเลยเกิดปัญหาการรั่วซึมอยู่วันนี้ผมรับแจ้งว่ามีจุดรั่วนะครับเดี๋ยวผมพาไปให้ดูและเข้าใจเหตุผลครับว่าทำไมถึงรั่วได้ไปชมพร้อมๆกันครับ ผมจะยกตัวอย่างหัวสกรูหัวนี้นะครับที่ลง สารนะครับประเภทอะคริลิกกันซึมนะครับ เท่าที่ดูจากร่องรอยนี้นะครับ มีการลงเคมีกันซึมหรือว่าอะคริลิกกันซึมตัวเนี้ยมาแล้ว2ครั้งนะครับเดี๋ยวผมเราไปดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สว่านที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นของอิงโกะครับ ก็เป็นสินค้าที่ราคาไม่แพงแล้วคุณภาพพอใช้ได้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ เราจะเริ่มจากหัวสกรูหัวนี้ครับ
เปิดแล้วนะครับตอนนี้สำหรับผู้ที่สนใจเรียนซ่อมหลังคาเมทัลชีท PU โฟมมีเสียงดังและช่างซ่อมหลังคามืออาชีพใครที่สนใจก็สามารถลงชื่อสมัครเรียนได้เลยครับ
นี่ครับ ผมทำการใช้มือลอก ออกมานะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับนี่ครับ เราจะเจอคราบน้ำ นะครับที่อยู่ใต้เจ้าอะคริลิกกันซึมแล้วก็เจ้าตัวเคมีเนี่ย ก็จะหลุดออกมา เป็นแผ่นเลยนะครับ เป็นแผ่นเลยเพราะฉะนั้น ต้องอธิบายก่อนที่บอกว่ากันน้ำไม่ได้มันคืออะไรยังไงเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคือถ้าน้ำมันลงตรงๆอย่างเงี้ยมันไม่สามารถทะลุเจ้าอะคริลิกกันซึมได้นะครับแต่การที่หลังคาบ้านนี้รั่วเพราะว่า เจ้าอะคริลิกกันซึมเนี่ยถูกไปทากับพื้นผิวนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นกระเบื้องถูกไหมฮะ ตัวมันเองก็จะเป็นขุยนะครับดูพอมือผมลูบไปก็จะเห็นว่ามันเป็นฝุ่นนะครับแล้วก็ บางช่วงก็จะมีเชื้อราเพราะฉะนั้นเวลาที่น้ำมันไหลมานะครับมันก็จะเกาะตามฝุ่นลงไปเพราะว่าอะคริลิกกันซึมนี่ทานะครับทาจริงพื้นผิวจริงตัวมันน้ำผ่านไม่ได้จริงแต่เวลาจุดที่รั่วเนี่ยน้ำมันจะซึมแทรกเข้าไประหว่างตัวอะคริลิกกับชิ้นงานนะเพราะฉะนั้นชิ้นงานนี้หรือว่าพื้นผิวนี้มีเชื้อราหรือว่ามีคราบฝุ่นก็ทำให้น้ำลอดเข้าไปครับก็จะเห็นว่าทุกหัวสกรูก็จะมีความชื้นออกมานะไม่ใช่แค่สกรูตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูสกรูตัวอื่นนะให้แฟนเพจหรือท่านผู้ชม ลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูตัวนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวไม่ต้องคลายสกรูครับเดี๋ยวลอกเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเนี่ยพอเราลอกมาครับ นี่ครับง่ายๆเลยครับ พอลอกออกมาครับ นี่ครับ เนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ ที่ปลายนิ้วผมเลยจะมีน้ำเกาะอยู่นะ คือวิธีนี้ถ้าเราจะอุดถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าอะคริลิกมันเอาไม่อยู่แล้วเป็นอย่างนี้ วิธีที่เราจะแก้ปัญหาได้นะ เราจะทำยังไงกับมัน เราจะทำยังไงกับมัน อันนี้ไม่ต้องถอดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะยิงเข้าไปครับ เพราะว่าเจ้าสกรูตัวนี้ค่อนข้างจะลอยครับต้องยิงอัดเข้าไปก่อน อัดเข้าไปแล้วครับ ให้แนบสนิท ทำการปิดด้วยเทปครับ ก่อนทาทับด้วยอะคริลิกกันซึมครับตัวนี้ก็ไม่ได้เน้นเรื่องสีครับเพราะว่าไม่ใช่เป็นจุดที่โชว์งานครับ วิธีแก้ปัญหานะครับหรือว่าจะจัดการมันให้อยู่หมัด สำหรับการรั่วประเภทนี้นะครับ ก็มีวิธีที่ไม่ยุ่งยากและไม่ซับซ้อนอะไรหนึ่งก็คือ ถ้าดูที่รูสกรูเนี่ยไม่กว้างจนเกินไปนะครับสามารถทำการเปลี่ยนสกรูตัวใหม่นะครับที่มีแผ่นยางที่มีขนาดใหญ่ได้นะครับสองก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการงานเร่งด่วนเราอาจจะไม่รื้ออาจจะใช้เป็นเทปติดที่หัวสกรูครับเทปก็ น่าจะเอาอยู่หรือไม่ก็ถ้าเกิดอยากจะ ไม่มีหัวสกรูใหม่ก็อาจจะตัดหัวสกรูแปะไปก่อนแล้วยิงสกรูทับบนแผ่นเทปก็ได้ครับอันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาหลังคารั่วสำหรับกรณีที่ อะคริลิกกันซึมไม่สามารถใช้งานได้นะผมก็สรุป ให้แฟนเพจแล้วก็ผู้ชมทุกท่านได้รับทราบแล้วครับว่าผลิตภัณฑ์บางตัวนั้นน่ะไม่สามารถใช้แก้ปัญหางานได้นะครับทำให้ลูกค้าหรือว่า ช่างหลายคนเข้าใจผิดว่าเอ้า เคยใช้กับงานนี้แล้วมันใช้ได้ผล แล้วทำไมมันใช้กับงานนี้ไม่ได้ผลครับ อันนี้ก็ฝากนิดนึงครับ ปัญหาลักษณะนี้จะเกิดขึ้นกับกระเบื้องลอนคู่ที่เป็นผิวธรรมชาติครับ ส่วนกระเบื้อง ที่เป็นผิวที่มีพื้นผิวเป็นสีครับโอกาสก็จะเกิดน้อยกว่า เพราะว่าตัวมันเองจะไม่ค่อยมีฝุ่นครับหรือถึงแม้เป็นเชื้อราก็จะไม่ค่อยเยอะเหมือนกับเจ้ากระเบื้องลอนคู่ สีธรรมชาตินั่นเองครับ วันนี้ครับก็ผมนำสาระแล้วเทคนิคการซ่อมหลังคามาให้ท่านผู้ชมหรือว่าแฟนเพจรับทราบครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมกับผม BU Homeservice ครับซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายสวัสดีครับ